ในประเด็นของครูเบญที่สอบได้ลำดับที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าชื่อหายในการประกาศรอบที่สองมีบุคคลอื่นไปเสียบแทนนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยแว่วๆมาจากทางสพฐนะครับว่าตรวจสอบแล้ว พบว่าครูเบญเนี่ยไม่ผ่านการสอบนะครับทั้งภาคกภาคขตั้งแต่แรก คือคะแนนไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้อ้าวแล้วใครไปประกาศชื่อล่ะชื่อไปโผล่ได้ยังไง แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ ล่าสุดได้รับการยืนยันจากทางปปชสระแก้ว หลังจากการสืบสวนเบื้องต้น พบว่ามีมูลความผิด บกพร่องไม่ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนจะประกาศผลสอบ ทำให้ครูเบญเนี่ยมีชื่อติดในรอบแรกและชื่อหายไปในรอบที่สอง มีการเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบวินัยเอาผิดกับผอ.สพมสระแก้วในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ทีนี้ก็ต้องจับตาว่าจะเอาตัวแค่ตัวผอ.สพม.ก็คงจะไม่เป็นธรรมเพราะกระบวนการคณะกรรมการคุมสอบขั้นตอนต่างๆที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการต้องถูกดำเนินการด้วยไหม เนี่ยครับ กรณีของครูเบญเนี่ยนะครับสพฐ.มีการเปิดเผยผลสอบออกมาล่าสุดนะครับคือปรากฏว่าคะแนนสอบทั้งภาคกและภาคขเนี่ยมันไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ระเบียบกำหนด หลังจากนี้เนี่ยจะส่งกระดาษคำตอบชุดเดิมของครูเบญ ให้กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยดูร่องรอยการแก้ไขว่ามีการลบเปลี่ยนคำตอบไหมเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัด ขณะที่ ยี่สิบ กันยายนครูเบญโพสต์ เฟซบุ๊ก ครับประมาณ สามทุ่มขอบคุณครอบครัวที่คอย support ขอบคุณน้าเหมียวน้าตุ๊กที่คอยช่วยเหลือตลอดไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรและยังคอยส่งเรียนจบหลังจากนี้เนี่ยก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แน่นอนว่าครูเบญเองได้เข้าพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมร่วมกับบัณฑิตคนอื่นๆและเดินทางมาร่วมฉลองรับประทานอาหารกับครอบครัวในพื้นที่จังหวัดนครนายก ขณะที่ปปชสระแก้วเปิดเผยข้อมูลนะครับภายหลังลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐาน ตรวจสอบเครื่องประมวลผลสอบ เร่งคลี่คลายข้อสงสัยในเรื่องคะแนนของครูเบญ โดยนายพิเชษฐ์พิมพาผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดสระแก้ว สั่งการให้อนุพงษ์พามาศหัวหน้าพนักงานไต่สวนปปช ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่โรงเรียนมัธยมสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการสอบพนักงานราชการที่ผ่านมา ขณะที่ผลสอบของปปช.ระบุว่า เรื่องนี้มีมูล ผอ.สพมสระแก้วและเจ้าหน้าที่ มีพฤติการในการประมาท เลินเล่อบกพร่องไม่ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนจะประกาศผลสอบ หลังจากนี้เนี่ยต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะสอบวินัย และกำหนดโทษต่อไป ขณะที่ปปชสระแก้วเนี่ยเปิดเผยบอกว่าปปชส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเครื่องตรวจข้อสอบที่โรงเรียนสระแก้วจริง โดยปปชเนี่ยเน้นเรื่องพยานหลักฐานเชิงประจักษ์มากกว่าการให้ปากคำ แต่ผลการตรวจสอบเนี่ยคาดว่าน่าจะเหมือนกับคณะกรรมการสปท.แต่อาจจะต้องอ้างอิงพยานหลักฐานที่ต่างกันไปบ้าง นี่เป็นข้อมูลล่าสุดยืนยันตรงนี้ว่าปปชยืนยัน ว่าผอ.สพมสระแก้ว พบมูลความผิดจริงในเรื่องของการบกพร่องไม่ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนการประกาศผล แต่จะไปถึงเรื่องการทุจริตหรือไม่ ผมเดาว่าน่าจะไปไม่ถึง เพราะว่าทางสปท.ก็แว่วๆมาว่าน่าจะพบแค่การเรื่องหมิ่นประมาทเลินเล่อ ทีนี้เนี่ยต้องเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ครับว่าล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เคสของครูเบญ มันมีบุคคลหลายคนที่เคยเป็นแบบครูเบญคือประกาศออกมารอบแรกมีชื่อแล้วรอบที่สองมีการโทรมาบอกว่าผิดพลาดต้องขอโทษด้วยคุณไม่ได้เข้ารอบไม่ได้ผ่าน เยอะมากล่าสุดนี้หวยไปออกที่กรมราชทัณฑ์ โดยวันนี้เนี่ยหนุ่มคนนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยซึ่งเขาลาออกจากงานเหมือนครูเบญเลย นะหลังจากหลังจากได้รับการยืนยันให้ไปสอบสัมภาษณ์ก็คือติดแล้ว แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยหน่วยงานราชการอย่างกรมราชทัณฑ์เนี่ย โทรมาแจ้งยกเลิกบอกเกิดข้อผิดพลาดขึ้น แล้วไม่มีความรับผิดชอบเยียวยาอะไรทั้งสิ้น เป็นเรื่องใหญ่ในหน่วยงานราชการตอนนี้เดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้าโดยเฉพาะในเคสของครูเบญครับแต่เธอยืนยันว่าเธอก็พร้อมที่จะสู้ต่อนะเพื่อจะทวงความยุติธรรมและให้เป็นมาตรฐานในสังคมนี้ต่อไปครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ